Panda, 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 panda. I got broads in Atlanta. Just to me in the family. Credit cards and the scammers. Hitting the licks in the band. Legacies.
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับพบกับช่อง Anything I Do นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวโมเดลอุลตร้าแมนนะครับผมเป็นงาน soft นะครับ มีหลายขนาดแตกต่างกันไปนะครับ มาเริ่มจากตัวแรกกันเลยนะครับ ตัวแรกนี้ก็เป็นอุลตร้าแมนกิงกะนะครับผม อุลตร้าแมนกิงกะ ตอนนี้ ตอนนี้ผม ตอนนี้ผมได้มาในราคา สามสิบ บาทนะครับผม ตอนนี้ปั๊มปี สองพันสิบสี่ นะครับ นี่นะครับ ปั๊มไม่รู้เห็นไหมนะครับ ตัวต่อไปนี่ก็เป็น Father of Ultra นะครับ หรือว่า Ultraman Father นะครับ ตัวนี้ผมชอบนะครับผม มันมีเขาครับ มันเท่ครับตัวนี้ ตัวนี้ก็ขนาด ห้า นิ้วนะครับ ตัวนี้ได้มาในราคา สี่สิบ บาทนะครับผม ตัวนี้ก็ปั๊มปี สองพันเจ็ด นะครับ ไปดูตัวถัดไปกันเลยครับ ตัวต่อไปก็เป็นอุลตร้าแมนวิกตอรี่นะครับผม ตัวนี้ก็ได้มาในราคา ยี่สิบห้า บาทนะครับเป็นของช่างกิโลนะครับ จากโกดังญี่ปุ่นนะครับ ตัวนี้ปั๊มปีคู่นะครับ ปั๊มปี สองพันสิบสี่ นะครับ ตัวนี้ ปั๊ม สองพันสิบสี่ นะครับ ไปดูตัวต่อไปกันเลยครับ ตัวนี้ก็เป็นอุลตร้าแมนเอทนะครับ ขนาดก็ ห้า นิ้วนะครับ ตัวนี้ปั๊มปี สองพันสิบสาม นะครับผม ตัวนี้ได้มาแพงหน่อยนะครับ ถ้าจำไม่ผิดได้มา แปดสิบ บาทนะครับ แต่สภาพสวยครับตัวนี้ เป็นโมเดลอุลตร้าแมนตัวแรกของผมเลยครับ ที่ผมซื้อมาครับ ไปดูตัวต่อไปกันเลยครับ ตัวต่อไปก็เป็นอุลตร้าแมนออฟนะครับ ตัวนี้ขนาดเล็กหน่อยนะครับ ตัวนี้ขนาด สาม นิ้วนะครับ ตัวนี้ได้มาในราคา สามสิบ บาทนะครับ ตัวนี้ปั๊มปีสักครู่นะครับ สองพันสิบหก นะครับ ปั๊ม สองพันสิบหก นะครับผม ดูตัวต่อไปกันเลยนะครับ ตัวนี้ก็เป็นอุลตร้าแมนเบเลียนนะครับ ตัวนี้เท่นะครับ น่าจะเป็นตัวร้ายนะครับ ดูจากสีสีดำนะครับ แต่มันเท่นะครับ ดำตัดแดงนะครับ อันนี้เพิ่งซื้อเมื่อวานเลยนะครับผมที่ตลาดมือสองนะครับ ตัวนี้ได้มาในราคา ห้าสิบบาทนะครับ ขนาดก็ ห้า นิ้วนะครับ ปั๊มปี สองพันสิบสาม นะครับตัวนี้ ไปดูตัวต่อไปกันเลยครับ ตัวนี้ก็คืออุลตร้าแมนบลูเฟรมนะครับ ขนาด ห้า นิ้วนะครับ ตัวนี้ได้มาในราคา ห้าสิบบาทนะครับผม ปั๊มปี สองพันสิบแปด นะครับ ดูตัวต่อไปกันเลยนะครับ ตัวต่อไปนี้ไม่ทราบชื่อนะครับผมก็ขออภัยด้วยนะครับ ถ้าเพื่อนๆรู้ว่าตัวนี้ชื่ออะไรก็คอมเมนต์บอกได้นะครับ ตัวนี้ขนาด เจ็ด นิ้วนะครับผม ตัวนี้เท่นะครับ รองเท้า ที่นี่งองอนะครับ สวยนะครับ ออกแหลมๆ ก็ที่หัวครับ เขาแหลมๆนะครับ ตอนนี้ก็ได้มาในราคา ยี่สิบห้า บาทนะครับ จากโกดังญี่ปุ่นนะครับ โกดังญี่ปุ่นที่ผมพูดถึงก็คือโกดังที่ผม รีวิวไปล่าสุดนะครับ ก่อนออนทัวร์ อี พี ล่าสุดในตอนนี้นะครับ ไปดูตัวต่อไปกันเลยนะครับ อ่า ตัวนี้ก็เป็นอุลตร้าแมนเกรดนะครับผม สภาพไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับ มันออกเก่าๆแล้วครับ เพราะว่ามันน่าจะเก่าแล้วครับตัวนี้ ตัวนี้ก็เจ็ดนิ้วนะครับขนาด ได้มาในราคา ยี่สิบห้า บาทนะครับ จากโกดังญี่ปุ่นที่เดียวกันเลยนะครับ ตัวนี้สักครู่นะครับว่าปั๊มปีอะไร หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด โอ้ เก่าแล้วนะครับตัวนี้ สภาพก็เลยไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับ ตามกาลเวลานะครับ หลายปีแล้ว ไปดูตัวต่อไปกันเลยครับ ตัวนี้ก็เป็นอุลตร้าแมน Mother นะครับ หรือว่า Mother of Ultra นะครับ น่าจะเป็นผู้หญิงนะครับตัวนี้ เพราะเป็น Mother นะครับ ก็คือแม่นะครับ ตัวนี้ก็ขนาดเจ็ดนิ้วนะครับ ได้มาในราคายี่สิบห้าบาทนะครับ จากโกดังญี่ปุ่นที่เดียวกันเลยนะครับ ตัวนี้ก็สภาพไม่ค่อยเท่าไหร่ครับ แต่ก็ดูดีกว่าตัวเมื่อกี้นะครับ ตัวนี้ปั๊มปีหนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้านะครับ ถือว่าหลายปีแล้วนะครับผม ไปดูตัวสุดท้ายของคลิปนี้กันเลยนะครับ ตัวสุดท้ายของคลิปนี้ก็คืออุลตร้าแมนไดนานะครับ ตัวนี้ก็ขนาดเจ็ดนิ้วเช่นเดิมนะครับ นี้สีมันแบบสวยนะครับ ผมได้มาตัวละสิบห้าบาทนะครับ มันมีสองตัวที่ร้านครับ ผมเลยซื้อสองตัว ที่ถูกเพราะว่ามันมันเลอะนะครับ ผมเอาไปล้างจนแบบสภาพดีขึ้นนะครับ ปั๊มปีสองพันหนึ่งนะครับผมตอนนี้สำหรับคลิปรีวิวอุลตร้าแมนวันนี้ก็ขอจบคลิปกันเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ